การทำการเกษตรบนพื้นที่สูงที่เกิดการช้าล้างพังทลายเนื่องจากหน้าดินนั้นถูกไถกลบทุกปีครับทำให้ดินนั้นมีธาตุอาหารต่ำแต่ว่าพื้นที่เหล่านี้นะครับหมอดินมีแนวทางแก้ไขเพื่อที่จะให้กลับมาใช้ทำการเกษตรได้ครับ ในพื้นที่ที่เป็นเขาสูงนั้นหมอดินจะแนะนำให้ทำการเกษตรแบบขั้นบันไดเพื่อช่วยลดการช้าล้างพังทลายของดินและช่วยให้หน้าดินนั้นไม่ถูกพัดพาไปเวลาที่ฝนตกลงมานะครับ
หน่วยพัฒนาที่ดินที่สาม เขามาเขามาแนะนำให้มาทำเป็นขั้นบันไดแล้วก็เลยถึงจะปลูกหญ้าแฝกแล้วก็เลยถึงจะมาปลูกพวกไม้ผลยืนต้น แล้วก็ปลูกถั่วแขก แล้วก็ปลูกข้าวโพด
จากการทำขั้นบันไดดินและปลูกหญ้าแฝกนี้ก็จะช่วยลดการสูญเสียหน้าดินและดินนั้นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ใช้ในการทำการเกษตรได้ครับ
เมื่อก่อนแล้วก็ทำได้บ้างแต่ได้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ละครับก็พออยู่ได้ครับ
การพัฒนาพื้นที่ด้วยการทำการเกษตรแบบขั้นบันไดนี้นะครับถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นมีพื้นที่ที่มีความลาดชันอยู่แล้วแหมสามารถที่จะนำไปใช้เป็นต้นแบบได้เลยครับและถ้าหากว่าอยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินในพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้เลยครับ
ดินคือทรัพยากรอันมีค่า เมื่อดินมีปัญหาต้องปรึกษาหมอดิน หมอดินคือเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งจะช่วยขจัดสารพัดปัญหาของดินโดยตรง ดินมีปัญหาปรึกษาหมอดิน กรมพัฒนาที่ดิน